แก ตอนนี้ฉันอยู่ร้านเอ่อ shiso boba tea นะคะ แก้วใหญ่ ห้า ยูโร แก้วเล็กอยู่ที่ สามยูโรห้าเอ้ย แก้วกลาง สามยูโรห้าสิบ เนี่ยฉันสั่งทาโร่ไปนะห้ายูโรเนี่ย แก้วใหญ่นะคะ แล้วก็มีตัวไข่มุกด้วยนะ ห้า ยูโรนะคะ ประมาณนั้นค่ะ นี่ค่ะ shiso boba tea Station นะคะ อยู่ที่เอ่อแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ สนใจก็มาลองชิมได้นะคะ นี่ค่ะ อุ๊ยเขามีเครื่องเขย่าด้วยเพื่อน เลิศ อ่า เขาจะมีน้ำ อ่ามีหลายอันหลายแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ไซรัป อืม อ้าว โอเค แม็กซี่ ว้าว มาแล้วจ้า ชานมไข่มุกทาโร่ อืม